ยายสิกวาดเอง ยายกวาดเองแล้ว เอา กวาดคัน เอา ซอยกวาดให้แน่ เอา ซอย กวาดออกไป กวาดออกไปเลย สงสัยยืนอยู่หั่น สงสัยขี้บ่ ไปว่า นั่น น้องพลอย โอ้ น้องเพชร คันบ่ติงแม่นโลดเด้ แม่นหยังล่ะ แม่นหยัง แม่นหยัง อะไรลูก ว้าย มือดำ เย้ย ดำปิ๊ดปี๋เลย ไปเฮ็ดหยังมา มือดำนั่น ไหนดู บายล้อรถ โอ้ย กวาดฮอดไสเนาะ ย่าแม่นี่ ย่าแม่กวาดเฮือนฮอดไส เฮ้อ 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 พวกเจ้าเบิ่งเอาบัดนี้ นั่น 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 เฮ็ดเองนี่ นั่น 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 ปิดเองพร้อม เออ นั่น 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 มึงเจ้าว่าสิจั่งใด นั่น นั่น เฮ็ดจั่งใด มึงเจ้าว่า เอา เอา น้องเพชรเก่งอยู่แล้ว เอา แก้ปัญหาแบบใดเจ้าว่า นั่น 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 โอ้ย เก่งคัก ปิดสวิตช์เลย รีโมทกับห่างตั้งแต่มื้อที่แรกพุ้น ดีใจทำยังไง จ้า ดีใจก่อน พี่เพชรดีใจก่อน เอา มันไม่ขึ้น แป๊บนึง โอ้ มาแล้ว เห็นอีกบอลบ่จ้ะ ยายเอากล้องตั้งไว้นี่ เห็นอยู่บ่ ไหน เอาอีกใช่ไหม เอาอีกไหม ไหน ยายทำให้ ยายทำให้ ตัวเองเอาเลย กันตัว ว้าว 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 ต้าวแฝดอ่ะ โอ้ ตาซื้อกับข้าวมาแล้ว นี่ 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 ไปกับพัดลม โน่น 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 ไปเลยไป เดี๋ยวเอาตามพัดลมไป มา น้องเพชรบ่ได้ บ่ได้ ยายให้บ่ได้ น้องเพชรเอาบ่ได้ เอาไปมีอันเดียวก็ญาติกัน เออ นั่น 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 เร็ว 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 ฮับของ จากฮับของแล้วคน หมดละ